Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your just.
สวัสดีค่ะ ก็พบกับปออีกเช่นเคยที่ช่อง โตโยต้า ป้ายแดงสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามาดูรถรุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะ ในตอนนี้นั่นก็คือ Corolla Cross ซึ่งคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมอีกหลายรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะสวยและเท่ขนาดไหน มาชมกันค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะได้เปลี่ยนกันชนหน้าทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นกันชนหน้าสไตล์ GR Sport นะคะ และยังมีโคมไฟด้านหน้า แถมเป็นโคมไฟของรุ่นท็อปเหมือนกันนะคะ ช่วยเพิ่มความสว่างในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะสวยเท่ไม่ซ้ำใครนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ได้มีการทำสีหลังคาดำให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็ได้ทำเป็นสีดำเพื่อให้รับกับตัวหลังคามากขึ้น ก็จะทำให้รถของเรานะคะ ดูสปอร์ตและดูทันสมัยมากขึ้นด้วยค่ะ
Wow.
ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดิมทีก็จะเป็นล้ออัลลอยและมีฝาครอบนะคะ ขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งจะเป็นตามรูปที่ insert มาให้ดูนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็คือเราได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วลายซากุระให้ก็เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ปอก็อยากจะขอแนะนำ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ และท่านใดต้องการตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อปอมาได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ แปด เก้า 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 เจ็ด นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ และวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนฝาก Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ บ๊ายบา
ผมอะ
ย
ดาวน์รถไปสองแสนได้พริตตี้ไปของแถมผมอะ ดูเทมโบฟลายแบกอยากจะเข้าไปกับแท้